สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับผอโรงพยาบาลบ้านลาดนะคะ วันนี้นะคะมีคำถามค่ะ ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์ผอนึกถึงอะไรคะ
แน่นอนค่ะวันวาเลนไทน์ก็ต้องนึกถึงความรักเริ่มจากที่ตัวเราก่อนเนาะรักตัวเองก่อนเนาะแล้วก็ถึงจะเผื่อแผ่ความรักให้คนอื่นนะคะ ความรักทำให้ทุกคนมีความสุข เพราะฉะนั้นตัวเราต้องมีความสุขอย่าลืมเผื่อแผ่ความรักให้ทุกๆคนนะคะ โลกนี้ก็จะมีความสุขเต็มไปด้วยความรักค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
พี่ดาค่ะ
ค่ะพี่ดาคะ ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่ดาจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
รักบริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะทำไมถึงเป็นคำว่ารักบริสุทธิ์คะ
ก็ไม่อยากให้ผูกกับเซ็กค่ะ
อ่าเยี่ยมค่ะ
ชื่อพี่แอนค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่แอนนึกถึงอะไรคะ
นึกถึงความรักเรื่องความรักเนี่ยเราก็ต้องรักตัวเองก่อนเนาะ
ค่ะ
เมื่อเรามีความรักให้ตัวเองแล้วเราก็ต้องรักครอบครัวเรา แล้วก็เราต้องรักเพื่อนร่วมงาน แล้วเราก็จะมีความสุขทุกๆวันเย้
ชื่อน้องมี่ค่ะ ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์จะนึกถึงอะไรคะ
ดอกค่ะ
ดอก ดอกอะไรคะ ดอก
กุหลาบ
ดอกกุหลาบค่ะ ปีนี้มีมีแผนให้ใครหรือยังคะ
ยังไม่มีแผนให้ใครแต่อยากได้สักสามดอก
พี่จุ๋มค่ะ
ถ้าให้พูดถึงวันวาเลนไทน์พี่จุ๋มจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ดอกกุหลาบกับความรักค่ะสองละสองอย่าง
ปีนี้ให้ใครไปหรือยังคะ
ยังเลยค่ะเมื่อวานอยู่เวรแล้วยังไม่มีเวลาให้ใครเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อณัฐพล
ชื่ออะไรคะ
ชื่อป้าเขียดโสดค่ะ
โสดค่ะโสดชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเอิญคนสวย
ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่เขียดน้องเอิญพี่อั้นจะนึกถึงอะไรอันดับแรกคะ
ความรัก
ความรัก
นึกถึงคนหล่อ
ดอกกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบ
ชื่อเบิร์ดครับ
ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่เบิร์ดจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับอันดับแรกคะ
คิดถึงดอกกุหลาบครับ
ดอกกุหลาบทำไมถึงเป็นดอกกุหลาบคะ
เพราะว่าดอกกุหลาบนี่หมายถึงความรัก
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่โต้งครับ
อ่าถ้าให้พูดถึงวันวาเลนไทน์พี่โต้งจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ศาลพระภูมิครับ
ทำไมถึงเป็นศาลพระภูมิคะ
เพราะเป็นสิ่งที่เรารักกราบไหว้บูชาทุกวันครับ
ชื่อเล่นพี่ฝน
อ่าพี่ฝนถ้าให้พูดถึงวันวาเลนไทน์พี่ฝนนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
นึกถึงครอบครัว
นึกถึงครอบครัว
นึกถึงลูก
นึกถึงลูก
นึกถึงสามี
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโป้งครับ
พี่โป้งค่ะพี่โป้งคะถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่โป้งจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
โพสตินอลค่ะยาคุมฉุกเฉินค่ะ
ยาคุมฉุกเฉินอ่า ยี่ยม อันนี้เข้าคอนเซปต์ คอนเซปต์นี้เลยค่ะ love ปังรักปลอดภัย
ชื่อพี่เพนค่ะ
ค่ะพี่เพนถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่เพนจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
นึกถึงลูกสองคนค่ะ
บอกรักลูกผ่านกล้องได้เลยค่ะ
อ๋อ รักลูกทั้งสองคนมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแหม่มค่ะ
ค่ะ พี่แหม่มคะ ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่แหม่มนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
นึกถึงความรักสิคะ
ความรัก มีความรักหรือยังคะ
มีค่ะ
มีค่ะ
พี่กันค่ะ
ชื่อส้มค่ะ
ชื่อพี่ปูค่ะ
ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่กันจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
นึกถึงดอกไม้อะ
ดอกไม้
แต่ว่าที่ไม่เคยได้
ในใจมีอยากให้ใครไหมคะ
อยากให้อะแต่ว่ามีคนให้อะนึกถึงดอกไม้อะแต่ว่าที่ไม่เคยได้ อยากให้อะแต่ว่ามีคนให้อะหาให้สักคนดิ
นึกถึงผู้ชายค่ะ
ถึงคนที่บ้านค่ะ
ชื่อพี่แคทค่ะ
พี่แคทวันวาเลนไทน์พี่แคทนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ของพี่เนี่ยไม่มีทุกเทศกาลเลยอะพี่เลยพี่ไม่รู้ว่าต้องนึกถึงอะไรเนี่ย พี่ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความรักที่ดีกันในทุกๆวันนะคะ
ชื่ออะไรคะ
สายชนค่ะ
พี่สายชนคะ ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่สายชนนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
นึกถึงความรักสิคะ
ความรักค่ะนะ เข้าคอนเซปต์วันวาเลนไทน์เลยไม่อยากบอกรักใครเป็นพิเศษผ่านกล้องได้นะคะ
รักทุกคนค่ะ
รักทุกคนโอเคค่ะ
ชื่อธนากรคงทิพย์ครับ
อ่าโอเคค่ะ ถ้าพูด
ชื่อชนบ้านบ่อ ไม่หล่อครับแต่อร่อย
ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่ชนนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ถึงช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตทำไมถึงเป็นช็อกโกแลต
หิว เขินเลย
มีมีมีใครให้ได้ยังคะช็อกโกแลตปีนี้
ยังไม่มีครับ
อ่ะไปเลยค่ะหนึ่งอัน
괜찮아. 괜찮아요.
ครับ
พี่ต๋องค่ะ
พี่ต๋องคะถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่ต๋องนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ดอกไม้ค่ะ ดอกกุหลาบสีแดงค่ะ
แล้ววันนี้มีใครให้สักดอกยังคะพี่ต๋อง
ไม่มีค่ะ ถ้าทางต้องไปจัดดอกตอนเย็นๆค่ะ
ชื่อของขวัญค่ะ
ของฝันพี่ของฝันคะถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่ฝันจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก
พี่นึกถึงบุฟเฟ่ได้ไหม
บุฟเฟ่เอ้ยอันนี้มาสายหิว
รัตดาสว่างยิ่งค่ะ
ค่ะพี่ระดาคะถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่จะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
นึกถึงความรัก นึกถึงช็อกโกแลต ถึงกุหลาบแดง
มีมีคนให้หรือยังคะช็อกโกแลตกับ
ยัง
ยังแล้วกลับไปให้ใครที่บ้านไหมคะหรือว่า
ว่าจะให้มั้ง
ชื่อปุ๊กค่ะ
ค่ะพี่ปุ๊กถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่ปุ๊กจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ความรักค่ะ
ความรักค่ะทำไมถึงเป็นความรักคะทำไม
ก็วันวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักค่ะ
ปีนี้มีความรักให้ใครหรือยังคะ
ครอบครัวแล้วก็ให้เพื่อนร่วมงานค่ะ
อ่า
ชื่อดาดาค่ะ
ค่ะ พี่ดาด้าคะถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่ดาด้าจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
เออดอกกุหลาบค่ะ
ทำไมถึงเป็นดอกกุหลาบคะ
เพราะว่าชอบชอบมาก
แล้วปีนี้มีคนให้ดอกกุหลาบพี่ดาด้าหรือยังคะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
อ่าโสดไหมคะ หรือว่ามีแฟน
มีแฟนแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปเอาที่บ้าน
ชื่อพี่ซูซี่ค่ะ
ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่ซูซี่นึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
อ๋อนึกถึงความรักค่ะ
ความรัก
วันนี้วันที่สิบสี่อ๋อเหลืออีกสองวันค่ะหวยออกค่ะ
ชื่อหมอวันค่ะ
หมอวันค่ะ หมอวันคะ ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์หมอวันจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบค่ะ ปีนี้มีคนให้หรือยังคะดอกกุหลาบ
อ๋อ ก็พอมีบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อรัตดาต้มศรีนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบคลินิกวัยใสสายใยผู้วัยรุ่นค่ะ วันนี้วันวาเลนไทน์นะคะ อยากเชิญชวนเจ้าหน้าที่แล้วก็เด็กๆนะคะ วัยรุ่นของเราในอำเภอบ้านลาดมาใช้บริการคลินิกวัยใสสายใยเพื่อวัยรุ่น มีบริการตู้ถุงยางฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ ถ้าสนใจมารับบริการได้นะคะ
ถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์พี่ระดาจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก
โอเคค่ะนี่ถึงความรักความสดใสของวัยรุ่นนะคะ ในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ เราทำงานวัยรุ่นเราก็เลยให้ความสำคัญกับความรักในกลุ่มวัยรุ่นค่ะ กิจกรรมนะคะของคลินิกวัยใสสายใยเพื่อวัยรุ่นในวันวาเลนไทน์นะคะ ก็จะมีถุงยางนะคะ แจกฟรีค่ะวัยรุ่นสามารถมารับบริการได้ทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวค่ะ
พูดถึงวาเลนไทน์จะนึกถึงอะไรคะ
นึกถึงผู้ชาย
มีผู้ชายเป็นของตัวเองยังคะ
มีค่ะ เราอยู่ที่บ้าน คืนนี้จัดสักสิบดอก